น้องดนบอกวันอังคารหนูจะสอบกลางภาคแล้ว พาหนูไปหาของอร่อยกินหน่อยครับ ตากับยายก็ใจอ่อนตามเคย เสริมไทยคอมเพล็กซ์ค่ะ ไปกินแอร์เย็นๆ ตามใจหลานชายสุดที่รักกันค่ะ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ ห้ามซื้อของเล่น ให้กินและเล่นสนุกเท่านั้น โอ๊ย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 ยายก็ตกใจ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อย่าตกใจหมดเลย อ้วน อ้วน ไป ลุก พอแล้วสกปรก ขยี้ตาทำไมน่ะ
สิบ่พาตาเหยียบ คนอื่นติโดน
อยากขี่รถไฟ แต่เขาบังคับให้ผู้ใหญ่นั่งด้วย
ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขยี้ตาทำไม
หนึ่งคน
ไม่เอา
ตา ครบ30ไหม30ไหม
นะ เป็นหน้าที่ของเจ้าเด้อตา ข้อยบ่นั่งเด้อ ข้อยอยากอาย <laughs> ความสนุก <laughs> ความสนุก ความสุข ความสนุกตกเป็นของตาวัดตามเคย
โอ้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 
ได้3รอบพอดี ถูกรอบละ10บาท 30บาทพอดี
เฮ็ดหน้าลาแต่พ่อใหญ่เนี่ย โอ้ยยิ้มแน่โอ้ยยิ้มแน่โดนโอ้ย
พอละ เก็บภาพหล่อๆมาฝากครับผม ยายก็หิวแล้ว ตาก็หิวแล้ว น้องดนก็คงหิวเหมือนกันใช่ไหมฮะ ไปทานข้าวกัน เลือกเอาจะทานอะไรครับ บอกว่ากินแมคโดนัลด์โอเค ไปกันเถอะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากำลังเดินทางกลับครับผม วัววิ่งมาจากไหนเต็มเลยดน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ คลิปยายต่ายน้องดนด้วยนะคะ สวัสดีครับ